สวัสดีค่ะก๊อกก๊อกก๊อกแฟนคลับที่รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก ภาคอีสาน คนไทยในต่างแดนทั่วโลก Thank you so much for watching me from many countries ขอบคุณที่สุดเลยสำหรับการที่เข้ามาชม ชมเฉยๆก็ไม่เป็นไร กดถูกใจให้หน่อยค่ะ กดถูกใจ แล้วก็ถ้าเกิดว่าประทับใจอะไรคอมเมนต์เป็นกำลังใจในแต่ละคลิปให้ไกด์แพทได้คลิปเก่าๆ ชมเฉยๆค่ะ เพราะว่าขายไปหมดแล้ว แล้วก็จะมีบรรยากาศตลาดที่พาเที่ยวทุกอาทิตย์ถ้าไม่ติดภารกิจ แต่ตอนนี้คลิปนี้เป็นคลิปเพื่อคุณผู้ชมที่เดินทางมาจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้ จึงกลายเป็นแม่ค้าจำเป็นตลอด สาม ปีกว่าคลิปนี้เป็นผ้าไหมทอสามตะกอสีเคมี ราคานะคะ จดเบอร์อันดับแรก ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ราคานะคะ คลิปนี้จะเรียกว่า อี พี หนึ่ง สามตะกอ เป็นผ้าไหมสามตะกอที่เรียงเบอร์ไว้ บอกว่า อี พี หนึ่ง เบอร์สอง อะไรอย่างนี้นะคะ เริ่มเลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งยังไม่อาบน้ำยาไม่เย็บริม ถ้าต้องการเสริมเย็บริม ยี่สิบ อาบน้ำยา แปดสิบ เผื่อว่าคุณผู้ชมต้องการแบบผ้าไหมดิบๆที่ลงมาจากกี่ทอ เพราะว่ามีบางท่านต้องการแบบนั้นนะคะ ผ้าไหมราคาขึ้นแล้วไกด์แพทก็ยังส่งไว้เหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มกันที่ผืนที่หนึ่งสำหรับ อี พี หนึ่ง สามตะกอสีเคมี ขนาด หนึ่งร้อยคูณสองร้อย เมตรกันเลยค่ะ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนี้เป็นลายพระราชทานล่าสุดนะคะ เรียกว่าลายดอกรักราชกัญญาท้องผ้าเป็นคลามเคมีค่ะ นี่นะคะ นี่ เชิงล่างก็เป็น <laughs> เชิงล่างก็เป็นต้นสนนะคะ เพื่อความใกล้ใช่ไหม ไกด์แพทก็จะคลี่ให้ดูแบบใกล้ๆ เผื่อเพื่อเอาใจคุณผู้ชมนะคะ อาจจะเห็นหน้ากลมๆ นี่นะคะ มัดหมี่สวยค่ะ ทุกผืนเนี่ยคือแพทเลือกมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่จะตัดสินใจว่าจะเอาผืนไหนอยู่ที่คุณผู้ชม เพราะว่าถ้าช้าก็จะไม่ทันนะคะ ก็จะนุ่งให้ดู นุ่งให้ชม แบบนี้นะคะ เท่าที่ได้นะคะ เนื่องจากว่าไมค์สั้น เพราะว่าไกด์แพทน่ะเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วก็ไมค์เนี่ยมันเป็นคนละไทป์นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะใช้ไมค์ยาวได้ นี่นะคะ สวยไหมคะสำหรับเบอร์หนึ่งนี่ ติ้งนางติ้งนาง ติจะเห็นหวานหวานแบบนี้ต้องรีบดูนะแค่เข้ามาดูไกด์แพทก็น่าจะสบายตาสบายใจนะไอ้เบอร์สองค่ะ มาดูเบอร์สอง สีน้ำเงินค่ะ เบอร์สองสีน้ำเงินประตูวัง ประตูวังแบบประยุกต์นะคะ นี่ค่ะสีน้ำเงินนะคะ นี่เลย จะใหญ่นิดนึงนะคะ จะเป็นการใส่แบบนี้ค่ะด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านล่างอ่าเดี๋ยวนางแบบ กิตติมศักดิ์ <laughs> จะนุ่งให้ดูสำหรับ เบอร์สองนะคะ อืม ดูนะคะ นี่นุ่งให้ดู ไม้สั้นกับคุณผู้ชมก็เลยได้ได้แค่นี้นะคะ ตัวก็สูงสูงนางแบบเนี่ย สวยไหมคะ งามบองามบอเกิดจากไม้นะคะไม่สามารถต่อได้มากกว่านี้เพราะว่า มันเป็นคนละไทยค่ะนี่คือเบอร์สองนะคะ ติ้งนางติ้งนาง ต่อไปเป็นเบอร์สามเขียวเหนียวซับสวยมากเลยใครเห็นต้องรีบค่ะมีผืนเดียวเป็นลายสับปะรด หรือกระเจียวเนี่ยอ้าวแล้วแต่ <laughs> สีเขียวเหนียวซับเบอร์สาม เราจะนับจะน้อยจะนายนะคะ อ่ะ กระเจียวกระเจียว นี่ค่ะ สวยไหมเบอร์สาม สวยมากเดี๋ยวนางแบบสสีหนุ่งไหเบิง นางแบบสีหนุ่งไหเบิง นี่นะ นี่ ไม้มันสั้นนะคะคุณผู้ชม แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้นุ่งนะคะ นี่ค่ะ เมื่ออยู่ใน ตัวคนมันก็จะสวยหมดนะคะ อุปสรรคของไม้มันสั้นนะคะ อ่ะอันนี้ดีกว่าเนาะ อืม นี่ค่ะ อ่ะดูอย่างนี้ดีกว่านะ สวยมากค่ะสำหรับ เบอร์เขียวสีเขียวนี้นะคะรีบๆนะไม่ทันนะ ไม่ทันนะไม่ทัน ไม่ทันแน่ๆถ้าช้า ค่ะต่อไปเป็นเบอร์สี่ลายเต่างับลายมงคลงับเงินงับทองใครอยากได้ มีผืนเดียวนะเบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่ท้องผ้า ท้องผ้าเป็นสีดำค่ะ เชิงบนเชิงล่างตรงนี้จะเป็นสีออกแดงเลือดหมูนะคะเต่างับ มัดหมี่สวยค่ะ นี่นะเบอร์สี่ เออ ถ้าไม่สวยเนี่ยไกด์แพทไม่เลือกมาเพราะว่าในร้านที่พันธมิตรเนี่ยโอ้สี่ห้าร้อยผืน แต่เลือกมาว่าผืนไหนที่จะเป็นที่ต้องตาต้องใจนี่นะคะ นี่ค่ะเต่างับท้องผ้าสีดำค่ะ ท้องผ้าสีดำ เห็นไหมมีสวยไหม แล้วดูเชิงล่าง เชิงล่างเชิงบนเหมือนกันเลยค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ นี่ ใส่ตรงไหนก็ได้แล้วนางแบบ ไกด์แพทสินุ่งให้เบิ้งค่ะ นี่นะคะ อ่ะนุ่งให้ดู สวยทุกผืน โอเคไหมคะอ่า นี่เนาะ อ่า ค่ะต่อไปเป็นเบอร์ห้าลายยอดฮิต นพเก้าครามเคมีสวยมาก ใครเห็นก่อนได้ก่อนนะจ๊ะสำหรับ อี พี หนึ่ง สามตะโก ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรโดยประมาณนะคะ อ่ะดู นี่นะคะ เดี๋ยวดูนี้ก่อนดีกว่าเนาะดูแบบยาวๆก่อนอ่ะ ดูนี้ก่อน นี่ นะคะสำหรับเบอร์อย่างว่า <laughs> เบอร์ห้า เบอร์ห้าค่ะเบอร์ห้านะคะเบอร์ห้า อ่ะนพเก้านะคะ ดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆ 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 อ่านั่งแบบเส้นหนุ่งไหเบิง เดี๋ยวนะคะ นั่งแบบเส้นหนุ่งไหเบิงมือถือใหม่แล้ว มือถืออันเก่ามันเป็นคนละไทป์ค่ะ มันใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะ อ่ะ เห็นหน้าเห็นหน้ากลมๆเต็มๆดูอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ดูอย่างนี้ดีกว่า นี่ค่ะ สวยมาก สวยทุกผืนค่ะ ค่ะต่อไปเป็นเบอร์หกค่ะ เบอร์หกนะคะ เบอร์หก นี่ค่ะ เชิงล่างจะเป็นบายสีนะคะ น่าจะทอเหมือนนาคอะไรนะโฮปรอนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกล้องมันเอียงค่ะ นี่นะคะเบอร์หกค่ะ สวยมากนี่ นี่เอ นี่นะคะ นี่โอ้โห มัดหมี่เจ๋งมาก คือเลือกมาแล้วค่ะ เพียงแค่ว่าคุณย่าคุณยายคุณพี่คุณแม่จะเอาผืนไหนจะรับผืนไหน นุ่งให้ดูนะคะอันนี้โฮปรอ นี่นะคะ นุ่งได้แค่นี้นะคะไม้สั้นค่ะขออภัยนะคะ แล้วก็เห็นด้านล่างแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น รีบตัดสินใจนะจ๊ะ ท้องผ้าเป็นสีม่วงค่ะ ตรงตรงเนี้ยสีม่วงตรงเนี้ยม่วงค่ะ ม่วงแต่ตรงนี้จะเป็นสีนี้นะคะแต่ด้านในตรงเนี้ย จะเป็นม่วงเนี่ยม่วงนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ไวให้ไวจ้า ต่อไปเป็นเบอร์เจ็ดค่ะเป็นลายร้อยดาวแต่ว่าท้องผ้าจะเป็นสี ม่วงค่ะสวยมาก เดี๋ยวนะคะอ่ะบนล่างเหมือนกันค่ะ ร้อยดาว นี่นะคะ นี่โอ้โห งามหลายโพดนอผ้าไหมสุรินทร์งามแล้วก็กดถูกใจให้ในค่ะเด้อเบิ่งซื่อๆนะคะบ่ซื้อบ่เป็นหยังค่ะ แค่มาชมก็ดีใจแล้วนะคะ นี่ค่ะให้ดูนะ สีม่วงค่ะดูการมัดหมี่กับคุณผู้ชมดูการมัดหมี่ กว่าจะมัดหมี่เนี่ยไม่ใช่ง่ายนะคะไอ้ที่เล็กๆเนี่ย เพราะฉะนั้น คนสุรินทร์น่ะมีความมามุ่งมุมานะ บางคนถนัดมัดหมี่บางคนถนัดทอ บางท่านก็ได้ทั้งทอและมัดหมี่เพราะฉะนั้น ผ้าไหมสุรินทร์กระบวนการทอ กระบวนการมัดหมี่ยากแต่ราคาจับต้องได้ค่ะเพราะฉะนั้นสนใจเบอร์นี้นะคะ ไกด์แพทย์เสนุให้เบิง ไม่มันเป็นอุปสรรคนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะ มาดูกันนะคะ อ่าจัดการได้ละหาวิธีละ เนื่องจากไม้สั้นนะคะ เนี่ย นี่อ่ะ <laughs> เห็นหน้ากลมๆเลย เห็นไหมคะ ขออภัยที่ไมค์สั้นนะคะ เนื่องจากว่าเพิ่งเปลี่ยนมือถือแล้ว ไมค์ไทคนละไทอะค่ะ ก็ต้องใช้แบบนี้ก่อนนะคะ แน่นๆ ถอนแน่นๆ แล้วก็สวยมาก โอ้ <laughs> ตกใจหมดเลย รีบตัดสินใจเลยนะคะ ว่าอยากได้ ผืนนี้ หรือเปล่า ไอ้ยะต่อไปเป็นเบอร์แปดลายที่ลิซ่าใส่ไปเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่เป็นผ้าฝ้าย แต่ว่านี่เป็นผ้าไหมสุรินทร์ลายหน้าขอ ผู้ใดอยากได้รีบเลยค่ะมีผืนเดียวนะจ๊ะ เป็นครามเคมีนะคะ อ่ะนี่เลย ถ้าไม่เอางั้นไกด์แพทใส่เองนะ แต่ว่าไม่เป็นไร แพทอยู่สุรินทร์ ให้คุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดเป็นผู้เลือกก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อ่าเดี๋ยวใกล้ๆ ไปดูกันใกล้ๆ ดูกันใกล้ๆ นี่คือครามเคมีลายหน้าขอค่ะ มีข้อสอบสอบครูผู้ช่วยนะ ลิซ่าใส่ผ้า ลายอะไร ความรู้รอบตัว ความรู้รอบเอว <laughs> อ่ะเดี๋ยวแพทใส่ให้ดูนะคะ เวลาอยู่ในตัวคนคุณผู้ชมเชื่อไหม มันจะสวยทุกตัวทุกผืนนะคะ อ่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ สวยไหม สวยมาก อ่า รีบตัดสินใจนะคะ ว่าอยากได้เบอร์นี้หรือเปล่า จ๊ะเอ ค่ะ ผืนต่อไปค่ะ นี่ค่ะ เป็นลายนางฟ้า หรือนางสนมวะเนี่ย <laughs> ลืมแล้ว นี่ อ่า นี่ค่ะ อืม อืม สวยไหมคะ นี่ สีจริงเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาอยู่ในตัวคนเนี่ย ผ้าไหมมันจะสวยยังไงคะ คุณผู้ชมดูนะ นะ นี่ เห็นไหม แล้วก็ข้างล่างจะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้างล่างจะเป็นแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นสนใจ ทักมากันได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์สิบลายดอกกระเจียวหน้าฝนเนี่ยค่ะ ที่จังหวัดชัยภูมิเนี่ย สวยมากเลยนะคะ ท้องผ้าจะเป็น สีกรมท่านะคะ แล้วก็มีผืนเดียว นะ นี่เป็นแบบนี้ ขนาดหนึ่งคูณสองเมตรนะ แบบนี้นะ อย่างนี้นะ เต็มๆแบบนี้เลยนะ ดู ดู แล้วก็รีบตัดสินใจ ถ้าช้าบ่ทันเด้อค่ะเด้อ ขู่ด้วยนะ ขู่ด้วยนะ เบิ่งซ่าก็บ่ได้เด้อค่ะเด้อ มีคนชมทั่วประเทศไทยนะคะ ทั่วโลกดีกว่า นะคะ นี่ค่ะ มันจะเป็นสีออกแบบนี้ค่ะ นี่นะ นะสีออกแบบนี้ อ่าสีออกแบบนี้ ดูดูดู ดูดูเธอทำนี่ค่ะเชิงล่างอ่า และเมื่ออยู่ในตัว นางแบบกิตติมศักดิ์ <laughs> หน้ากลมเดะเลย อันนี้ผอมลงนะคะ ถ้าไม่งั้นจะอ้วนกว่านี้ป่วยนะคะ ผอมลงหลายกิโลเลยค่ะ นี่นะคะ ดอกกระเจียว อืม สวยไหมคะ เอาหน้าไกด์แพทออกดีกว่า <laughs> กลม เห็นไหมคะ สวยไหม นี่ค่ะ สวยมาก อยากได้ อ่ะ ไม่ใช่สีจริงค่ะ แบบนี้ นี่ อ่า สนใจ รีบทักทายกันมาเลยนะคะ ค่ะ ผืนต่อไปสวยมาก เป็นเบอร์สิบเอ็ด เป็นลายนาคน้อย นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ก่อนเนาะ เดินนี้ก่อน นี่ อ่ะ เดินนี้ก่อน เดินนี้ก่อนนะคะ นี่ สวยไหม อ่า แล้วมาชมเต็มๆค่ะ นะคะ มัดหมี่สวย นาคน้อย สวยไหมคะ นี่เลย ให้ชมแบบว่าเหมือนจริงเป๊ะ ไกด์แพทถ่ายทำกลางคืนนะคะ แต่ว่าใกล้เคียงสีจริงแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวนางแบบจะนุ่งให้ดูนะคะ นี่ นางแบบนุ่งให้ดู สวยไหมคะ สวยทุกผืนค่ะ ตัดสินใจนะคะ นี่ไม่ใช่สีจริงนะ สีจริงประมาณนี้ นี่ ใกล้ๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ สีจริงประมาณนี้นะคะ ท้องผ้าจะเป็น อะไรอะ ท้องผ้าจะเป็นเม็ดมะขามนะคะ สนใจ ทักทายกันมาได้แล้วรีบบอกเบอร์ที่ชอบนะคะไปค่ะต่อไปเป็นเบอร์สิบสองลายโฮปอสวยดีเหมือนกัน ถ้าพูดผิดก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะบางทีก็ลืมลาย <laughs> ได้ขนาดนี้ก็บุญแล้วนะคะจากคนไม่มีความรู้นะคะ นี่คือเบอร์เท่าไหร่ล่ะ สิบสองใช่ไหมคะ ดูค่ะโฮปอ นี่คุณผู้ชมดูการมัดหมี่นะ สดมาก อ่าสดมาก นี่ดูดูดู ดูนะคะ ให้ดูแบบนี้ก่อนเนาะ ดูแบบนี้ก่อน ดูแบบนี้ก่อนค่ะ เราจะเห็นความ สวยงามของเขา ว่า ยังไง นี่ค่ะ นี่คือท้องผ้าทั้งหมดหนึ่งร้อยคูณสองร้อยเมตร อ่าแล้ว แกแพทคลี่ให้ดูชัดๆนะคะ สีจริง แนวนี้ นี่คือสีจริง นี่ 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 นี่เห็นไหม กล้องใหม่ชัดแจ๋ว แต่ไมค์สั้นยังไม่ได้ซื้อไมค์ใหม่นะคะเพราะว่าเป็น Type C มีมีไมค์ไว้สำหรับสัมภาษณ์แต่ว่าไม่ได้มีไมค์ไว้สำหรับถ่ายคลิปสำหรับ Type C เลย นะคะอ่า เดี๋ยวนางแบบกิติมศักดิ์ จะนุ่งให้ชมนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมปิดหน้ากันให้ได้ <laughs> เดี๋ยวกลม นะคะ สวยไหมคะ โอ้โหสวยทุกผืนนะคุณผู้ชม นะคะ อ่ะอันนี้ไม่ใช่สีจริงนะ ตัดสินใจเองว่าอยากได้ผืนไหนคะ ค่ะต่อไปเป็นเบอร์สิบสามค่ะ ท้องผ้าเป็นเม็ดมะขามนะคะ ไขแพทคัดมาแล้วค่ะการมัดหมี่กับการทอเนี่ยจึงได้ให้คุณผู้ชมได้เลือกนะคะ นี่คือเบอร์สิบสามสำหรับ อี พี หนึ่งนะ นี่ สวยไหมคะ อ่ะเรามาดูใกล้ๆค่ะ ใกล้ๆนะดูใกล้ๆดูใกล้ๆไม่ใช่ดูหน้าไกด์ ไกด์กลมเป๊ะเลยนะคะ นี่นะคะ การมัดหมี่คุณผู้ชม คนสุรินทร์ดิฉันในฐานะคนสุรินทร์ไปดูการมัดหมี่เนี่ย อดทนมากค่ะ แล้วเป็นการใช้ความจำละ ไม่ต้องไปดูอะไรละ เพราะฉะนั้น นี่นะคะ สวยมากค่ะ แล้วมาดูเมื่ออยู่ในนางแบบ นางแบบที่หน้าตาดีดี <laughs> นางแบบป่วยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะไม่เจอกันอีกนะคะ ไกด์แพทย์จะไปผ่าตัดอีกรอบ นี่ค่ะ สวยไหม นะ สวยแล้วราคาเบาๆค่ะ จับต้องได้ สนใจนะคะ ไม่ใช่สีจริงนะเนี่ย นี่คือไกลกล้อง สีจริงประมาณนี้ สีจริงประมาณนี้นะคะ สนใจทักมาได้จ้า ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์สิบสี่ เป็นสีดำค่ะ อ่า สีดำ พุ่มเข้าบินนะคะ หรือ พุ่มเข้าบินนี่แหละค่ะ สีดำนะ สีดำนะคะ ไม่ใช่สีเขียวนะ กล้องจับอย่างเงี้ยคือสีดำนะคะ อ่ะ ไปดูใกล้ๆค่ะ สีดำนะ สีดำมัดหมี่ดูแล้วค่ะว่าผ่านค่ะ แล้วก็ราคาก็คุณผู้ชมก็สัมผัสได้จับต้องได้ จึงเลือกมาให้คุณแม่ คุณย่า คุณยาย พี่ๆ น้องๆ นะคะ ได้ ซื้อไปใช้กันในราคาเบาๆ โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาสุรินทร์ไกด์แพทเป็นผู้คัดเลือก เป็น ผู้ที่คัดเลือกและปลอดภัยที่สุดค่ะ เป็นมัคคุเทศก์นะคะ เป็นแม่ค้าตัวจริงที่แอบแฝงไม่ใช่ แม่ค้าที่ช่วยเหลือคุณผู้ชมมาเกือบสามปีกว่าแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไว้ใจได้ ส่งมาแล้วหกร้อยกว่าผืนทั่วไทย ไม่ผิดผืนสักเบอร์ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม แล้วก็ ชมซื้อๆแล้วก็ซื้อเป็นประจำ ท่านใดเป็นคนเก่าก็คอมเมนต์ได้นะคะ อ่า ต่อไปเป็นผืนสุดท้ายของ อี พี หนึ่งสามตะกอค่ะ เป็นเชิงนะคะ เป็นสีดำ เป็นเหลืองทอง เหลืองทอง เป็นเชิงค่ะ เป็นลายเชิง นี่ค่ะ สวยดี ผ้าไหมสุรินทร์เนี่ยจับต้องได้แล้วก็ราคาเบามากนะคะ แกแพทไม่ได้แสวงกำไรมากมาย คิดค่าแรง พอนิดหน่อยนะคะ กว่าจะถ่ายทำคุณผู้ชมค่ะ ไม่ได้ง่ายนะคะ เหนื่อยเหมือนกันค่ะ ต้องตั้งกล้องแล้วก็ อยู่ในที่เงียบนะคะ แล้วก็มาตัดต่อกว่าคุณผู้ชมจะได้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นราคาที่นำเสนอนี้ แตกต่างจากที่ตลาดไม่กี่ตังค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากได้ก็ซื้อกับไกด์แพทแต่ถ้ามาเองยินดีเลยค่ะ อยากให้แม่ค้าเขาได้ ขายได้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สีดำเหลืองและด้านบนมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนาะเดี๋ยวแพทนุ่งแบบนี้ให้ดู <laughs> เนื่องจากว่ากล้องมันได้แค่นี้นะคะ เอาขึ้นอีก กล้องแบบนี้นะ อืม นี่ คุณผู้ชมจะตัดเป็นแสกก็ได้ค่ะ นะคะ ได้หมดค่ะ จบแล้วค่ะใน อี พี หนึ่ง สามตะกอสีเคมีสำหรับ สิบห้า ผืนนี้สนใจรีบบอกว่า อี พี หนึ่ง เบอร์เจ็ด อี พี หนึ่ง เบอร์แปด ไกด์แพทใส่เสื้อสีขาวเนี่ยแหละค่ะ สนใจในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมส่งสำหรับเงินโอนค่ะ เก็บเงินปลายทางมีมูลค่าตามสินค้า และมีค่าใช้จ่ายตามจังหวัดท่องเที่ยว และพื้นที่ห่างไกล ต้องบอกว่าคุณผู้ชมอยู่จังหวัดอะไร เพราะว่าบริษัทแฟลตเขามีการเก็บเพิ่ม เพราะฉะนั้นจะไม่ได้รวมอยู่ในนี้ แต่มาตรฐานคือถ้าอยู่ในพื้นที่ปกติก็จะเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีปลายทาง มีพื้นที่ห่างไกลก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ลาไปแล้วอย่าลืม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า รีบโทรมาทั้งหมดนี้มีการกำหนดไว้ว่าขายถึงวันไหน ใครที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ เขียนว่าขายถึงวันนี้ หลังจากนั้นไม่ต้องโทรมาชมได้เฉยๆ เพราะว่าผ้าไหมมีการทอไปเรื่อยๆ แต่จะไม่มีลายแบบนี้ มีแบบนี้แต่ว่าอาจจะเป็นแบบอื่นอะไรประมาณนั้นนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วพบกันในคลิปหน้าต่อไปจะเป็นสามตะกอยังไม่จบมีเรื่อยๆ กดติดตามช่องจะได้ชมทุกคลิป ตอนนี้ไกด์แพทสบายดี อยู่ระหว่างการรักษาตัว แต่ว่ายังไม่จบกระบวนการรักษา แข็งแรงและคิดถึงคุณผู้ชม จึงนำผ้าไหมให้คุณผู้ชมมาช้อปปิ้ง เพราะว่ารับโทรศัพท์ทุกวันเลยช่วยหลังไมค์มา สามสี่ วันแล้ว สำหรับท่านที่นำผ้าไหมสุรินทร์ไปเป็นของขวัญในอายุเกษียณราชการนะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว Thank you so much for watching me from many country. Bye bye สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าจ้า กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย.